กรุงเทพมหานครจัดประกวดต้นแบบการจัดการขยะครบวงจรสร้างความร่วมมือตั้งแต่ต้นทางลดขยะในระบบนายพรพรหมวิกิตเศรษฐ์ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและผู้บริหารด้านความยั่งยืนของกรุงเทพมหานครแถลงข่าวการประกวดต้นแบบการจัดการขยะครบวงจรระดับ ห้าสิบ เขตประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการจัดการขยะมูลฝอยร่วมกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนเพื่อสร้างต้นแบบในการจัดการขยะครบวงจรในพื้นที่กรุงเทพมหานครทั้ง ห้าสิบ เขต ณ ห้องโถงชั้นหนึ่ง อาคารไอราวัตพัฒนา ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครดินแดง โดยในครั้งนี้ ดร.อิทธิกร ศรีจันบาล ประธานกรรมการบริหาร บริษัทสถานีรีไซเคิลวงพาณิชย์สุวรรณภูมิจำกัด ได้ออกบูธ Waste by Delivery รถรับซื้อขยะถึงบ้าน เพื่อร่วมส่งเสริมความร่วมมือในการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางจากแหล่งกำเนิด โดยมีนายพรพรหมวิกฤตเศรษฐ์ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและผู้บริหารงานด้านความยั่งยืนของกรุงเทพมหานครร่วมเยี่ยมชมบูธและรับฟังผลการดำเนินงานจากการปฏิบัติการการจัดการขยะต้นทางด้วยนวัตกรรม Waste by Delivery รถรับซื้อขยะถึงบ้านโดยเริ่มจากก้าวที่หนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รวบรวมสถิติในระยะเวลา ห้า เดือนมีจำนวนขยะที่เพิ่มมากขึ้นเป็นลำดับจึงได้ขยายผลเป็นก้าวที่สองในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เข้ามาอาสาให้บริการลดคัดแยกขยะต้นทางในเก้ากลุ่มเขตกรุงเทพตะวันออกจนถึงวันนี้ก้าวที่สามในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้บริการลดคัดแยกขยะต้นทาง ห้าสิบ เขตโครงการไม่เทรวมตามนโยบายของท่านรองศาสตราจารย์ดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครณปัจจุบันมีลูกค้า เจ็ดพันห้าร้อยสิบสอง รายจำนวนน้ำหนักรับซื้อ สองล้านห้าแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด กิโลกรัมและเพิ่มขึ้นเป็นลำดับและในงานนี้ได้เปิดตัวแอปพลิเคชัน Waste by Delivery เพื่อความสะดวกแก่ประชาชนและรับมือกับขยะแฝงที่เข้าไปจัดการไม่ถึงให้ได้รับการจัดการที่ถูกวิธีและเพิ่มช่องทางรายได้ให้แก่ประชาชนต่อไป